สบายดี LT Vision เมืองเชียงฮ่อนส่งออกยางพารากว่า ห้าสิบเก้าจุดสี่ ล้านบาท ตามการให้ข้อมูลของหัวหน้าห้องการอุตสาหกรรมและการค้าเมืองเชียงฮ่อนแขวงไซยบุรีได้มีการรายงานการส่งออกยางพาราของเมืองเชียงฮ่อนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาว่าสามารถทำการส่งออกไปยังแขวงอื่นๆประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ตัน มูลค่ากว่า สามสิบแปดจุดสอง ล้านบาท และมีการส่งออกไปต่างประเทศ เก้าร้อยเจ็ดสิบแปด ตัน มูลค่า ห้าแสนสองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด เหรียญสหรัฐ ยางพาราแผ่น หนึ่งพันสองร้อย ตัน มูลค่า หกแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อย เหรียญสหรัฐ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ คาดว่าจะมีการทำการส่งออกยางพาราให้ได้ประมาณ สามพัน ตัน ที่ผ่านมาครับ ภายในเมืองได้มีพื้นที่ที่สามารถกรีดยางพาราเพิ่มขึ้น โดยทั่วเมืองมีพื้นที่ปลูกยางพาราทั้งหมด ห้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เฮกตาร์ พื้นที่ทำการกรีดยางแล้ว สามพันแปดร้อยแปดสิบ เฮกตาร์ ได้ผลผลิตรวม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบเอ็ด ตัน ซึ่งภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางห้องการกสิกรรมและป่าไม้มีแผนการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกยางพาราเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าพัน เฮกตาร์ เพื่อสนองตามความต้องการให้บริษัทเอกชนมากขึ้น แล้วพบกับ LT Vision ได้ใหม่ในมื้อหน้า สบายดี